มาถึงคู่น็อกเอาท์คู่นี้กันบ้างครับ เป็นสองสาวเสียงหวานครับ จากทีมของโค้ชโจอี้บอยครับ คนแรกก็คือฝนครับ ผ่านเข้ารอบนี้มาด้วยเพลงแค่คุณ กับอีกคนครับที่โค้ชโจอี้บอย steal มาจากทีมของโค้ชแตมนั่นก็คือปุยฝ้ายครับ
หากมีใครอีกคน บอกกับเธอว่ารักสุดหัวใจ
เป็นเพลงภาวนาค่ะ ของพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนจะให้เราแบบไปร้องแบบ power หนักๆมันก็จะดูพยายามไป จะให้ร้องแบบเพลง dance ก็ไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้องเป็นเพลงแบบนี้ แล้วก็ต้องเลือกวิธีการถ่ายทอดอีกแบบหนึ่งค่ะ ต้องใส่อารมณ์ให้มันมากกว่านี้ แบบว่าความรู้สึกใส่ในเพลงให้มากกว่านี้ค่ะ รอบ Knock Out นี่แบบ โหดกว่า battle อีกอะเหมือนว่า battle เรารู้อยู่แล้วว่าเออเราร้องกับคนนี้ได้ซ้อมกันมาอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบ Knock Out นี่คือแม้จะเป็นคนละเพลง แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นอะไม่ใช่ตื่นเต้นว่าเราจะผ่านไหมแต่ว่าตื่นเต้นว่าเอ๊ะเราจะเจอกับใครนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าห่างเหลือเกินเพราะฉันอยู่แสนไกล ใจใครกลัว หัวใจใครเล่าใคร ไหนกัน
เพลงแสนรักเนี่ยชอบเนื้อนะ เพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันมีความหมายมากเลย มันเป็นคำแบบพูดๆอะแต่มันทัชแล้วมันก็คงเป็นเพลงที่หลายๆคนนะคะ น่าจะอยากฟัง เหมือนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมคะ ก็จะชอบเพลงของพี่แจ้อย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะพี่โจก็แบบว่าคือให้คำแนะนำกับคำร้องกับ feeling เพลงได้ดีมาก คืออธิบายด้วยคำพูดแบบที่พี่โจพูดอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ตลกแต่เราเข้าใจอะรู้สึกยังไงใช่ไหมที่จะต้องไปแข่งกับใครในรอบ น็อกเอาท์ไม่รู้เลยนะ เพราะว่าเราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าจะต้องไปยืนบนเวที กับใคร แต่ว่าจริงๆแล้วฝ้ายว่า มันร้องคนละเพลงอยู่แล้วเนาะ ยังไงเราก็ทำหน้าที่ของเราอะให้ดีที่สุดดีกว่า
V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
ถ้าพูดจริง ๆ แล้วนะครับทั้งฝนแล้วก็ปุยฝ้ายเนี่ยสามารถทำโชว์ในรอบน็อกเอาท์ออกมาได้กินใจแบบสุด ๆ ไปเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วโค้ชโจอี้บอยก็ต้องเลือกเสียงที่ทำให้ทุกคนสามารถดำดิ่งลงไปได้ลึกที่สุด นั่นก็คือเสียงของคุณฝนครับ
หากมีใครอีกคน บอกกับเธอด้วยคำหนึ่งคำ
ตอนแรกที่เลือกเพลงนี้เพราะว่าชอบมากชอบเพลงนี้ชอบเนื้อหาอะไรอย่างที่เคยบอกไปใช่ไหมคะพอมาซ้อมจริงๆในวันซ้อมเนี่ยเหมือนกับว่าพี่โจอี้บอยบอกว่าหนูอะร้องแบบร้องเพราะเหมือนเทปเกินไปอะ
ร้องเป๊ะไป
ร้องเป๊ะไปใช่ร้องเป๊ะแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นอันนี้จริงๆไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองเลยเราคิดอยู่แล้วว่าเราแบบเราไม่ได้ไปแน่อะไรเงี้ย
เพราะว่าห่างเหลือเกินเพราะฉันอยู่แสนไกล บอกตรงๆหัวใจ ฉันยังหวั่น
จะบอกว่ารอบนี้โหดจริงๆก็คือแค่จับคู่แล้วอีกคนยืนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ เนี่ยแล้วเรากลายเป็นคนร้องก่อนด้วยค่ะก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรทำให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะค่ะในตอนนั้น
ใช่ ตอนนั้นเราร้องจบแล้วความรู้สึกมันยังดิ่งอยู่ก็คือเราทำเรียบร้อยหน้าที่ของเราแต่พอปุยฝ้ายขึ้นมาร้องเราได้ฟังเขาร้องเรารู้สึกไงบ้างครับ
ชอบค่ะ
เขาร้องเพราะมาก
ใช่พี่ปุยฝ้ายร้องเพราะแล้วก็มีเสียงที่ใสแบบกังวานอ่ะ เพราะมากแล้วก็มีท่อน ad-lib ต่างๆที่เราชอบ
ตัดใคร สักคน มันในรัก เดียว
ปุยฝ้ายเราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนนะครับวันนี้ปุยฝ้ายก็ ลดทอนบางอย่างที่ไม่จำเป็น ออกไปเหลือแค่แก่นของเสียงจริงๆซึ่งขอบคุณโค้ชโจ้มากที่ทำให้น้องร้องได้ดีขึ้นขนาดนี้นะครับ คุณฝนก็ ยังดำดิ่งถึงอารมณ์ได้เหมือนเคยนะครับ
อย่างฝนก็เขาเป็นคนร้องเป๊ะมากเป๊ะแบบว่า เหมือน mastering มาอยู่ในห้องอัดเต็ม พอเต็มปุ๊บอารมณ์จะหาย คือต้องคอยบอกฝนว่า ใส่แผลเป็นลงไปหน่อยซึ่งจริงๆแล้วคนเวลาเสียใจร้องไห้ก็จะมีอารมณ์นั้นซึ่งวันนี้ ก็ได้เห็นตรงจุดนั้น นะครับส่วนทางปุยฝ้ายก็ เสียงไพเราะกังวาน และปุยฝ้ายเป็นคนชอบดีไซน์แบบว่า พอวันนี้ก็จะเป็นการปรับจนแบบพอดีมากๆเลยพอดีแบบว่า เอาเป็นว่าในวันนี้ยังรู้สึกถึง การดิ่งลึกลงไปในอารมณ์นะครับขอให้น้องฝนเข้ารอบไปแล้วกันครับผม
ขอแสดงความยินดีกับคุณฝนด้วยค่ะ
ยังเหลือโชว์เด็ดๆให้ได้ลุ้นกันอีก2ทีมนะครับก็คือ1ทีมจากโค้ชก้องและอีก1ทีมจากโค้ชแตมครับสามารถติดตามได้นะครับอาทิตย์นี้ช่อง3ครับ 5:45 กับ The Voice เสียงจริงตัวจริงในรอบ Knock Out ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับ V Reporter Presented by TrueMove H แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสวัสดีครับ
This is the